ก็สวัสดีสวีดัตด้วยนะคะทุกคนวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวัยรุ่น FF หรือการ์ตูนกาโต้เกมเมอร์ด้วยนะคะทุกคนวันนี้นะครับก็กลับมากับชุด ที่ ชุดตัวนี้เลยเหลืออีกแค่6 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นชุด ของเจ้าตัวนี้เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ ข้างบนนะคะเป็นชุดของเจ้าตัวนี้เลยอันนี้ได้รับการยืนยันมาจาก GM แล้วนะคะว่าจะเป็นชุดนี้แน่นอน 100% นะคะ ก็อย่าเอามาขึ้นไว้มุมขวาบนให้แล้วกันเนาะ และเราไปดูที่กิจกรรมพี่โมโคกันเลยดีกว่านะคะทุกคน กิจกรรมพี่โมโคตรงนี้ทุกคนก็น่าจะไปดูกันมาหมดแล้วแหละเนาะเรามาดูที่ตรงนี้กันเลยค่ะปลดล็อกร้านค้าตรงนี้นะคะวันที่18กันยายนนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตรงนี้นะคะทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันว่ามันเป็นวันนี้นะคะความจริงไม่ใช่นะคะทุกคนมาดูตรงภารกิจโมโคโชว์ skill ภารกิจโมโคโชว์ skill ตรงนี้นะคะทุกคนดูดีๆก่อนนะคะตรงนี้นะคะมันเป็นวันที่10ถึงวันที่19เพราะฉะนั้นเราเลยยังทำไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไป login ครบ5วันรับร่มโมโคไปเลยค่ะฟรีๆอันนี้นะคะก็คือเป็นอะไรไม่รู้นะเนี่ยตรงนี้ มันเหมือนเป็นผลึกคริสตัลเดี๋ยวจะขึ้นจอใหญ่ๆไว้ให้เลยนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะตรงนี้เดี๋ยวขึ้นจอใหญ่ๆไว้ให้ ต่อไปนะคะตรงนี้นะคะอ่ะอย่าให้ดูจอใหญ่ๆให้เต็มก่อนดูสิว่ามันใช่ผลึกคริสตัลไหมอ่ะให้ดูก่อนนะ โอเคดูกันเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะมาต่อเลยค่ะ ก็คือเหมือนเราต้องเก็บเหรียญเจ้าตัวหน้าเอเลี่ยนเนี่ยเหรียญโมโคเนี่ยนะคะ เลเวล1ก็คือ airboard เลเวล2ก็คือ รถกับนกแล้วก็เลเวล3ก็จะเป็น ตรานะคะตามันก็จะเป็นเหมือนอันนี้นะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักตากันหมดแล้วเนาะ ตาใช่ไหม ตรานี่ตามจะเป็นแบบนี้แหละ เราจะขยายตาเจ้าตัวนี้ใหญ่ๆให้เลยแล้วก็เลเวล4เนี่ยรับบัตรพวกนี้ไปแล้วแล้วก็เลเวล5นะคะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะอยากจะขยาย เจ้าตัวตรงนี้ให้นะว่ามันคืออะไรนะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องกระตุกกระโตเกมเมอร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องกระตุกกระโตเกมเมอร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย